ตัน5องค์ตันนะคะ นี่ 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 งานตัน5องค์เอาตันก่อนนะคดกิจทรงคดกิจ หวายทวิน แล้วก็ลายเกตมังกรนะคะถ้าชอบงานตัน5องค์จัดเลยนะคะลายนี้ คำว่า5องค์เนี่ยบางทีลูกค้าอาจจะมองไปในเรื่องของพระนะแต่ซ้อมองว่าถ้าลูกค้าจะ modify กับตะกรุดนะคะใส่ตรงนี้ก็ได้หรือจะเอาส่วนตรงนี้ออกก็ได้แล้วเอาตะกรุดหูคู่มาใส่แทนสร้อยก็ได้ส่วนตรงนี้ตัดขาดหาตัดขาตัด หักลบกันได้นะคะตรงนี้นะก็ได้อันนี้คือมองในอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะ modify สร้อยคอให้แปลกและแตกต่างจริงๆนะคะก็จะมีลูกค้าแบบนี้แต่บางคนถ้าไม่อยากตัดตรงนี้อยากได้5บาทเต็มๆลูกค้าก็สั่งทำเอานะคะสั่งทำเอา2เดือนโดยประมาณนะคะอันนี้ลายหวายทวินนะคะหวายทวินสวยๆแน่นๆ detail จัดๆใส่ด้วยกันเลยค่ะ5องค์นะ5องค์5องค์นะคะ5องค์ประมาณนี้และอีกองค์หนึ่งนะคะเกรดมังกรอีกเส้นหนึ่งนะคะเกรดมังกรนะคะเกรดมังกรค่ะใส่ด้วยกันเลยค่ะงานตันนะคะงานตันนะ อันนี้5องค์มามีไหม หมดเหรอ อ๋อมี แล้วก็5องค์นะคะอีกลายหนึ่งนะคะ คุณทีบอกว่าไปฟังซอส speak English มาเป๊ะมากอ๋อมากไลฟ์ที่แล้วใช่ไหม <laughs> ไม่เป๊ะหรอกเอิร์กอักอักมากเลยนะคะลูกค้าอยากจะออมนะคะอันนี้ลายห่วงคู่ตัน5องค์นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณทีขอบคุณมากค่ะ นานๆจะมีลูกค้าจาก YouTube ทักทายเข้ามานะคะ นะอันนี้ก็จะเป็นลายตันๆนะ5องค์นะ1 2 3 4 4ลายนะยังมีอีกค่ะแต่ที่ไม่ใช่ตันนะกึ่งตันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะกึ่งตันขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้มี5องค์นะ อ๋อก็มาแล้วนี่หว่ามาแล้ว5องค์นะอันนี้กึ่งตันขึ้นมาอันนี้ตันเลยนะตันเลย5องค์นะคะโอ้ยข้อผิดอันต่อไปเราไปดูกึ่งตันขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เคาะผิดอันเคาะไปเคาะมาผิดอันแล้ว อุ้ยมันมีเยอะขนาดนี้เลยนะร้านเรานี่งงมากเลยเก็บสะสมไปเก็บสะสมมานะคะอันนี้กึ่งตันขึ้นมาอีกนิดนึงลายมีนา สวยสำหรับคนที่พระอาจจะดูธรรมดาแล้วอยากให้ตัวสร้อยมันดึงความสวยงามของพระออกมานะคะมันก็จะทำให้ตัวคอเราเนี่ยดูมีอะไรกับอีกกรณีหนึ่งคือลูกค้าเลี่ยมพระมาแจ่มมากอยากให้องค์ประกอบมันครบแบบเป๊ะจริงๆลูกค้าเลือกลายเนี้ยตัวสร้อยมันมี detail เยอะนะคะเขาเรียกว่าลายมีนาห้อย5องค์ไม่มีร้านไหนทำแน่นอน แต่ของร้านซอคือลูกค้ามีทั้งเยอะและน้อยหมายถึงว่าลูกค้ามีความเว่นเวอร์เยอะมีความ detail เยอะมีความอะไรเงี้ยเยอะเยอะมากกับลูกค้าคืออะไรก็ได้ยังไงก็ได้อาจจะไปเจอร้านทองอื่นๆอาจจะมีแต่ถ้าคนที่มา detail เยอะๆเนี่ยงานพวกนี้จะเหมาะและตอบโจทย์กับลูกค้ามากๆเลยนะคะนะลายมีนาซอให้ดูเดี่ยวๆอย่างเงี้ยคือสวยจริง หญิงใส่ได้ชายใส่ได้นะคะ เป็นความยาวแบบสวมคอ ผู้หญิงไม่ต้องกลัวค่ะว่ายาวเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่ใส่สั้นแล้วค่ะ ถ้าห้อยพระแบบนี้ก็มาแนวยาวใส่ห้อยลงมาอย่างนี้เลย ดูแบบสไตล์แบบฝรั่งนะคะเขาก็ชอบใส่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลายมีนานะอะถอดมีนาออกก่อนนะคะ ต่อไปเป็นลายโบเตก้านะคะโบเตนะคะโบเต อันนี้ก็จะเป็นสวยๆอีกแบบหนึ่งอ่ะใส่ให้ดู อันนี้จะเป็นงานกึ่งโป่งนะคะ ไม่แล้วก็กึ่งตันกึ่งโป่งนะคะนะอ่ะประมาณนี้ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงใส่กับพระไซส์อย่างเงี้ยนะคะได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะใส่ได้ แต่ถ้าพระมาองค์เล็กๆจิ๋วๆอย่างเงี้ยนะคะเราก็มองว่ามันก็จะดูอีกนิดนึงนะคะเล็กกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้ แต่ถ้าจะใส่อย่างนี้ก็ไม่ผิดนะถ้าชอบใหญ่หน่อยนะคะนะอันนี้เขาเรียกว่าลายโบติก้านะคะ สวยเลย และอีกลายหนึ่งถ้ามาลุยมากๆ ชอบงานแบบว่าดูแลง่ายๆนะคะอะลองใส่ลายหวายอิตาลีให้ลูกค้าชมค่ะ60 กว่าแบบลูกค้าน้ำหนัก 5 บาทมาเยอะมากจริงนะเนี่ยอาใส่ไอมีนาลงไปด้วยกันเลยอะนะคะ ให้ลูกค้าดูรวมกันเลยละกันนะคะนะเนี่ยลูกค้าขอร้องนะต่างชาติอย่าเพิ่งมาวันนี้ไม่พร้อมพูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ คือมันจะเริ่มสมองมันจะเริ่มไปแล้วเดี๋ยวฉันจะอังกฤษเดี๋ยวฉันจะไทยเดี๋ยวจะไปถ้าฝึกภาษาจีนก็จะยิ่งมึนกว่านี้อีกนะคะนะสามลายนี้กึ่งตันกึ่งโป่งนะคะ ที่ซอแนะนำนะคะ ก็สวยงามกำลังโอเคเลยนะอ่ะถอดค่ะ